สมอนซี่ เธอทำอย่างเงี้ย เธอทำไม่ถูกนะสมอนซี่ เราคบกับเธอมานานแล้วนะสามเดือนแล้วนะสมอนซี่กระเป๋า เสื้อผ้าหน้าผมรองเท้า ฉันก็ซื้อให้เธอหมดทุกอย่าง และเธอทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไงล่ะสมอนซี่
ฉันเหม็นสาบคนจน คนจนอย่างพี่อะไม่มีสิทธิ์มาแตะเนื้อต้องตัวฉันหรอก แค่เล็บตีนฉัน ฉันก็ยังไม่ให้แตะเลย
โทโทโทสมอนซี่นี่ไม่ใช่เล็บตีนนี่มือ สมอนซี่
เออก็ไม่ให้แตะเหม็นสาบคนจน ไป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 คนจนไปเสื้อผ้าหน้าผมของพี่ประสบภัยสิ พี่ประสบภัยอะใช้แต่ของจน ฉันใช้ของแบรนด์เนมทุกอย่าง เอิญเขาใช้รองเท้าว่ามียี่ห้อแต่ดูของพี่ที่ช่างดาวพี่นี้ต่ำต้อยเตี้ยเลี้ยดินหมดทุกอย่าง อย่าให้ฉันพูดนะโมโหข้องขึ้น
เอาเอาพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูก ที่ฉันมีได้ทุกวันเนี้ยที่ฉันเป็นแบบเนี้ยก็เพราะมึงอะอีซี่จะมาให้กูจนได้ยังไง บัตรเครดิต บัตรอีออน บัตรไฟนงไฟแนนซ์ทุกอย่าง กูกู้มาให้มึงทำหน้าหมด ดูมึงทำหน้า มึงไม่ทำฝันด้วยแล้วอีสมอนซี่ อีเยินทำหน้าแล้วมึงก็ยังไปทำนม นมมึงอะจะห้อยถึงเอวอยู่แล้วอีสมอนซี่ มึงไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยเหรอฮะ อีสมอนซี่ จนทุกวันนี้ไม่เพราะใครละเพราะมึงนั่นแหละอีสมอนซี่เอ้ย ว่าแต่กูว่าแต่กู อีห่าสมอนซี่เอ้ย
พี่พี่ใจเย็นอายคนเข้าพี่พี่ใจเย็น